สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation และวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบลงลึกของระบบยิงจรวดรุ่นใหม่ของประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยเพื่อตอบโจทย์การปฏิบัติงานยุคใหม่ โดยเริ่มจากภายนอกของตัวอุปกรณ์ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความแข็งแรง ทนทานและคล่องตัวมากขึ้นโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุคอมโพสิตล้ำสมัยที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับสูง แผงเกราะรูปทรงลาดเอียงช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ ขณะเดียวกันยังมีโครงยึดอุปกรณ์เสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ ชุดสื่อสารหรืออุปกรณ์เสริมเฉพาะภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ทำให้เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่หลายลักษณะของประเทศไทย ตั้งแต่พื้นที่ป่าทึบจนถึงพื้นที่ภูเขา และเมื่อมองเข้าไปภายในจะเห็นการจัดวางพื้นที่ที่ทันสมัยเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จุดควบคุมหลักมีจอภาพความละเอียดสูง 2 จอที่แสดงข้อมูลการเล็ง การวิเคราะห์ระบบและภาพรวมสถานการณ์แบบเรียลไทม์ เบาะที่นั่งออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในเส้นทางขรุขระ ระบบปรับอากาศถูกพัฒนาเพื่อรองรับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย และมีการติดตั้งแผ่นเกราะภายในแบบเสริมแรงเพื่อปกป้องลูกเรือโดยไม่ลดทอนพื้นที่การทำงาน ทำให้สภาพแวดล้อมภายในดูทันสมัย ปลอดภัยและใช้งานง่ายยิ่งขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้รองรับสมรรถนะใหม่ของระบบในระดับที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยระบบขับเคลื่อนใช้แบบไฮบริดกำลังสูง ให้แรงบิดดีสำหรับการเคลื่อนที่บนพื้นที่ต่างระดับในประเทศไทย ขณะเดียวกันยังมีโหมดขับเคลื่อนแบบเงียบด้วยพลังงานไฟฟ้าเพื่อการเคลื่อนที่ลับเสียงในบางภารกิจ ระบบฐานยิงได้รับการปรับปรุงด้วยระบบรักษาสมดุลแบบไจโร ทำให้สามารถยิงจรวดได้แม้ในขณะที่พาหนะยังไม่หยุดนิ่งเต็มที่ ระบบการคำนวณการยิงรุ่นใหม่จะประเมินแรงลม ระดับความสูงและสภาพแวดล้อมอัตโนมัติเพื่อให้การยิงมีความแม่นยำสูง ลดโอกาสการเบี่ยงเบนของวิถีและช่วยให้ทุกการยิงมีประสิทธิภาพมากที่สุด และแม้สมรรถนะจะเป็นหัวใจหลักของระบบ แต่ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นอันดับแรก จึงมีระบบป้องกันหลายชั้นเช่นระบบยืนยันคำสั่งยิงหลายลำดับที่ป้องกันการยิงโดยไม่ตั้งใจ เซ็นเซอร์ตรวจจับความเสี่ยงที่สามารถปิดการทำงานอัตโนมัติหากตรวจพบสภาวะไม่มั่นคง ช่องเก็บกระสุนติดตั้งแผงป้องกันความร้อนสูงเพื่อรองรับสภาพอากาศเมืองร้อน และมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติแบบไมโครที่สามารถทำงานทันทีหากพบความร้อนผิดปกติบริเวณเครื่องยนต์หรือพื้นที่ภายใน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อเจ้าหน้าที่และตัวอุปกรณ์ โดยจุดขายสำคัญของระบบยิงจรวดรุ่นใหม่ของไทยก็คือความเป็นโมดูลาร์เต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนชนิดของจรวดได้ตามภารกิจโดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบหลักทั้งหมด ทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นและลดภาระด้านโลจิสติกส์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเล็งแบบ AI ที่คำนวณแนวโน้มเส้นทางการยิงเพื่อช่วยเจ้าหน้าที่ตัดสินใจโดยไม่แทรกแซงการควบคุมหลักของมนุษย์ โครงแชสซีที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยเพิ่มความคล่องตัวทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่ยากลำบาก อีกทั้งระบบสื่อสารภาคสนามแบบเครือข่ายที่รองรับการเชื่อมต่อกับโดรน หน่วยลาดตระเวน และศูนย์สั่งการช่วยให้การสั่งการเป็นไปแบบเรียลไทม์ ลดเวลาในการตอบสนองและเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานระหว่างหน่วยรบ นอกจากนี้ระบบดังกล่าวยังถูกออกแบบให้เหมาะสมกับโครงสร้างซ่อมบำรุงในประเทศไทย โดยใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตหรือหาได้ภายในประเทศ ทำให้ลดต้นทุนการดูแลรักษาและลดการพึ่งพาต่างประเทศในระยะยาว ทำให้ระบบมีความคุ้มค่าและเหมาะกับการใช้งานต่อเนื่องหลายปี สำหรับด้านราคาแม้จะขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์และแพ็กเกจการสนับสนุน แต่คาดว่าประเทศไทยจะตั้งราคาของระบบนี้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับระบบจากต่างประเทศ ทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศพันธมิตรในอนาคต ซึ่งจะช่วยต่อยอดศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และสุดท้ายในส่วนของบทสรุประบบยิงจรวดรุ่นใหม่ปี 2026 ที่พัฒนาขึ้นในประเทศไทยนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดยุทโธปกรณ์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความสามารถด้านวิศวกรรมป้องกันประเทศของไทยที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผสานดีไซน์ภายนอกที่ล้ำสมัยภายในที่ใช้งานง่ายสมรรถนะสูงระบบความปลอดภัยรัดกุม และจุดเด่นเชิงนวัตกรรมที่ทำให้ระบบตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบ และเมื่อก้าวเข้าสู่การทดสอบภาคสนามและการใช้งานจริง เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่านี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศของไทยได้อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกลับมารับชมเนื้อหาดีหาดีกับช่อง Thai Armour Innovation เช่นเคยในครั้งต่อไป